เบิ่งทุกคน หอยใหญ่อีหลี วิธีการกินมาสั่นเขา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ TTStyle Channel นะคะ แบบบ่ได้อัดคลิปโดนแบบว่าตอนเนี้ยคือแบบ อยากกินหอยนางรมอีหยังจังซี่ตอนแรกอะครับแบบบ่เคยกินแบบหอยหอยนางรมเลยอะไม่เคยกินหอยนางรมเลยนะคะแล้วก็ไปแบบ ไปกินอยู่ร้านปะยาเนาะถ้าคนได้เบิ่งคลิปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> โอเคแล้วแบบติดใจแบบไม่เคยกินเลยไม่เคยกินอาหารดิบเลยตั้งแต่เกิดมานะคะแล้วบัดนี้ไปกินหอยนางรมก็ติดใจว่าแบบเออมันอร่อยมันหวานอย่างนี้สิ เอายังมาทุกคนตอนนี้ก็คือเหมือนเราชำนาญแล้วนะคะตอนนั้นคือเรากินยังไงเรายังถามแฟนเราอยู่ว่ามันกินยังไงทำยังไงแต่รอบนี้ก็คือกินเองนะคะอยากกินเอง
Okay.
อันดับแรก เราก็ เบิ่งทุกคน หอยใหญ่อีหลี วิธีการกินมาสั่นเขาว่า เดี๋ยวนะ คุณนบบอกว่า เอาใส่ไปเลย นี่กับพริกเผานะคะ กินได้เละเทะมากทุกคน แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ไปค่ะ แบบว่ากสิกินอันนี้ใส่น้ำเนาะ แมนบ่ล่ะทุกคน มันเป็นหอยนางรม เสียงรถดีค่ะ กินแล้วนะคะ ดี อยากกินน้ำละสิ ตอนกลางย่างดี เสียงฝนเนาะ ไปตัด กินให้พี่น้องเบิ้งจะ อีกจะค่ำนะคะ อืม หวานมาก ดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคนก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TTStyle ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ